ค่ะ นี่เฮาก็ออกไปสวนเนาะ กันบ่าย ตอนบ่ายนะคะ แดดจ้าเลยอะ ร้อนมาก หนูต้องใส่ข้างห่มนะ ร้อนหลาย ข้างห่ม มีเอาต้นมะขามไปปลูกนะคะ โน่จะวิ่งตามหลัง มื้อนี้บ่ขึ้นรถ คิดว่าจักจั่งใดดอก ก็เลยลุงวิ่งเอา ค่ะ ที่สิเอาเบี้ยผักหวานกับมะขามไปปลูกอยู่ร่องห้วยประสานโน่นนะคะ บรรยากาศฮ้อนนะคะ มื้อนี้แดดแฮง โอ้ นั่งรถไถนะนี่ นั่งรถแต๊กๆ ไปค่ะ มื้อนี้บ่ได้เอาซาเล้งไป มื้อเช้าเอาไปแล้ว อีกประมาณครึ่งชั่วโมงละฮอดนะคะ ประมาณนั้น โอ้ ลง ถ้าสิยืนมันกะ โอ้โห บ่คือนั่งซาเล้งนะ ต้องไปนั่งอยู่หัวหัวมัน บรรยากาศนะคะ สวย เมฆ <laughs> ค่ะ ฮ้อนแฮงมื้อนี้นะคุณแม่เอ้ย มันเขางามแท้ มันเฮางามส่ำนี้อยู่บ่ตะหมอก มันเฮางามส่ำนี้อยู่บ่ น้องผักกาดหอง ส่ำนี้ละว่ารุ่นเดียวกันเนาะ หาว่าเนาะ ปลูกมันบ่ได้มันสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเนาะแม่เนาะ เหม็นน้ำมันแท้เลย ออกนาแล้วเนาะ ไปหาเข้าห้องน้ำ นึกว่าออกนา มาเร็วๆ เร็วๆ วิ่ง วิ่งเลย วิ่งเลย ไปวิ่งมาเร็ว มันทางโยกเยกนะคะ ทางดินมันบ่เสมอไง ร่องน้ำมันสิตัดทางแล้วเฮ็ดให้ทางเฮาขาดนะคะ แต่ก่อนแถวนี้ป่าหน่อไม้ทางหมดนะ หน่อไม้ไร่นะ ทีนี้ก็หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ปลูกเองมั่งนะ สับกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ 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 แต่หน่อไม้ก็เริ่มออกแล้ว หน่อไม้ต่างๆ นานาก็เริ่มออกหลายชนิดแล้วนะคะ ทีแรกเบิ่งไผ่กิมซุงอะ หน่อบักใหญ่บักใหญ่ ก็สิได้ขุดดินถมนะคะ ลอกบนนะ สำหรับไผ่กิมซุงเฮานะ ถ้าบ่ถมนะมันก็สิบ่ค่อยออกไง เพราะว่าตามันโผล่เนาะ ตามันโผล่แล้วก็เฮ็ดให้อันดินมันบ่ถมหั้นนะคะ ถึงแม้มันสิขึ้นมันก็บ่งาม ถ้าดินถมนี่มันก็ขึ้นแล้วมันก็สิอ่อนไง มันสิเอาตาไว้เนาะ หนูก็ปลูกตื้นโพด ยังว่าแล้วปีแรกเฮาก็ปลูกลึก ปีสองแล้วมันก็ลอยขึ้นลอยขึ้นนะ ค่ะ อากาศสดชื่นมาก ดูเมฆสวย ก็สิฮอดนะคะ ว่าแม่นไกลๆ โอ้ย ขยักขยอนเนาะ สมพ่อยายลำไพ โอ้ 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 ลม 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 ลมเย็น โอ้ อันนี้เรา โอ้ เราสิเฮ็ดนาหว่าน คานแล้วก็สิหว่านเอานะ นี่เป็นนาของป้าบุ๋ม เอาละ เอารถหยอดเอาบ่ รถเพิ่มมา รถไถน้อยคาดเอาบ่นี่นะ บ่ สบายนะคะ เฮาก็บ่ได้หว่าน แต่ว่าย่านเอาหญ้าบ่ได้ไง หญ้ามันหกแฮง เดี๋ยวไปเบิ่งทางภูกระโลนนะ แดดมันร้อน เห็ดยังบ่ได้ออกนะคะ ช่วงนี้เห็ดบ่ออกนะคะแม่ สอนตะกอนเมฆเนาะ สวยค่ะ อันนี้จะเป็นนาหยอด นาหว่านค่ะนะคะ ขี้ตมมันถมน้ำน่ะ น้ำมันไหลลงก็ขี้ตมมันทับ ด้วยบิ๊ก โอ้ย เวียนหัว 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 สวยเนาะ โอ้โห ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ ท้องฟ้าบ้านเฮา เอ้ย อันนี้สิใกล้ภูหลวงแล้วนะคะ อันนี้จ่อแล้ว เฮาสิไปทางสวนเฮาบัดนี้ เบิ่งทางนะคะ มันไปยาก ยังฝนตกไปบ่ได้เลยนะ อันนี้สิเป็นต้นมะเดื่อใหญ่บรรพบุรุษของเฮานะคะ ตอนนี้มันก็ร่วง เดี๋ยวมันก็ติดดอกขึ้นใหม่แล้วค่ะ ถ้ายวงมันนะ ถ้าเฮาบ่สอยออกนะ มันก็ติดหน่วยคือเก่านะคะ กำลังสิเป็นดอก ร่วงเมื่อกี้นี้เต็มดินเลยนะคะ แล้วก็กำลังสิติดดอกใหม่อีก หนูมาติดตรงนี้แหละเมื่อนั้น ก็ติดตรงโน้นนั่นน่ะ ถ้าเอาซาเล้งมา เขาต้องดูระหว่างเอาลงด้วยนะคะ ทางมันไปยาก มาฮอดสวนเฮาแล้วเด้อบาดนี้ ค่ะ ยังบ่ได้ซื้อปุ๋ยมาใส่อยู่นะนี่ ค่ะ เดี๋ยวสักพักก็สิได้ใส่ปุ๋ยก่อนสิลงนา สิได้ใส่ปุ๋ยซะก่อน มีเถียงน้อยอยู่หลังหนึ่ง อยู่อุ้มไม้นี่ล่ะ มันจะเอามาฝาก เอาเดี๋ยวตัดปีกล้วยมาหนึ่ง เมื่อวานนี่ก็ตัดเอาอยู่ใส่บุปีกล้วย เดี๋ยวเราต้องฟันไม้อันนี้ขึ้นไปไว้ปักหลักไง เวลาเราตัดหญ้ามันสิบ่ได้ตัดนะคะ เอากล้วยคือยอดแท้ว่าหัวหน้า เอาขึ้นนี่ โน่นต้นมะนาวฮามิ <laughs> ถึงแล้ว จักอีหยังอย่าได้เลยบัดนี้ ฮ้อนแฮง เอาคันฮ่มมานำ ไป เอาเก้าอี้มานั่งพร้อม ยังแคะอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังบ่อยู่โตเนาะ กล้วยเฮานะ ที่เอามาชุดทีหลังนะแม่ นี่ อันนี้สิเป็นกล้วยแม่นงเยาว์นะคะ ที่เอามาเมื่อนั้นค่ะ ปลูกแล้ว มันคือแคะแท้แม่ จักต้นหวานอีหยังนี่หนูเอามา แต่ว่าต้นขิงนะบ่ได้อะ บ่ได้ต้นขิง อันนี้สตอของแม่ได้เนอะ แม่ได้นี่ ค่ะ ตายแล้วยังต้นผักหวานหนู นานๆจะได้ออกมา อะไรยังอยู่นี่ <laughs> ต้นมะขาม ต้นผักหวาน เอ้า ตัวนี้คือว่าเกิดขึ้น อ่ะ ยังอยู่ ค่ะ นี่สิเป็นต้นผักหวานน้อย เอามานำช่างวานะ ได้อยู่บ้านต้นหนึ่ง อันนี้ต้นหนึ่ง <coughs> จะรอดไหมนี่ เดี๋ยวสิมาดูแลใหม่ เออ มะนาวเฮาดกนะแม่นี่ มันโดนไฟลวกบ่ อันนี้นะ มอกตะตะ อ๋อ ไฟลวกปีเมื่อกี้นี่
ลวกติดนี่แหล้วเมื่อกี้
ดกอยู่นะคะ มะนาวเฮาก็ได้กินอยู่ดอก แต่ถ้าบ่ค่อยได้มากับคนอื่นเขาก็กินบ่เป็นหยัง คันถ้ามาทันก็ได้กิน ถ้ามาบ่ทันก็แล้วแต่บุญเฮานะคะ ปลูกไว้ในสวนเฮาก็บ่เป็นหยัง บิ๊ก อย่าไปขดลูก มันฮ้อนนะ อันนี้ก็สิเป็นขมิ้นนะคะ ขมิ้นชันเด้อ บอกตาติห้ามมาเหยียบนะ บอกลาว เพิ่งเอามาปลูก อยู่บ้านมันบ่มีหม่องปลูกไงแม่ มาปลูกนี่เวลาสิใช้ก็คนลกเมือ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็สิมานอนนี่ อันนี้ว่าสิเฮ็ดโต๊ะนั่งนะ ก็บ่ได้เฮ็ดนะคะนี่ เบี้ยหมากฟัก เบี้ยหมากแตง เอ้า อยากตกไปใส่ อันนี้สิเป็นช่วงทางภูหลวงนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะนี่ ภูผาผาง สวยอยู่นะ มันนี่ก็สิได้ใส่ปุ๋ย ค่ะ ประมาณนี้แหละ สวนเฮาก็ได้เนาะ <laughs> แต่ว่ายามฮ้อนนี่ บอกไว้เลยค่ะ แมงมันหลาย ถ้าช่วงแดดๆนะ จาก 10 โมงมาถึงบ่าย 3 นี่มีแต่แมงทั้งนั้นเลยนะคะ
แม่นบ่เบิ่ง
แมงอะไร แมงดาดๆน่ะนะ
แม่นบ่เบิ่ง
ค่ะ ขนุนก็หมดชุดแล้ว มะขามบัดนี้ ค่ะ ดูมันฮ้อนนะ มันย่างหนหาหม่องอยู่ <laughs> ไปอาบน้ำไปบิ๊กไป ค่ะ ฮ้อนแฮงอากาศ มื้อนี้แดดเปรี้ยงเลยนะ ช่วงบ่ายนะคะ จาก 10 โมงมา ก็พยายามตอนเช้าอะสิพากันเฮ็ดงานให้ได้หลายที่สุด ตอนบ่ายก็สิได้พัก เนี่ยก็ได้ออกมา ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ